ก็ดูกันเน้นๆครับ เช็คฟิตก่อนวันนี้กุมารดอยนะครับเป็นวันที่8 เดือน 10 2563 ครับ วันที่ 8 เดือน 10 2563 ครับศึกจิตเมืองนนท์ ก็เหมือนเดิมครับ ผมนะครับในนามของ
นี่กุมารดอยครับ
ช่อง YouTube Sor Phattanachai ครับหรือว่าน้องบอลของพี่ๆเนี่ย
กำลังเล่นลมครับลดน้ำหนักครับ
พี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายแหละนะครับขอบคุณทุกคนที่
ประมาณ กุมารดอยลด 1.5 ครับ
คอยกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากด้วยครับฝากกดติดตามใครที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็ถ่ายมาฝากกันครับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ ผมลืมบอกไปนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดู คลิปสัมภาษณ์ของเพชรสุนทรีนะครับผมบอกเลยว่าพลาดมากๆครับต้องไปฟังเพชรสุนทรีกันด้วยแล้วมีคลิปสัมภาษณ์ของกุมารดอยนะครับแต่ว่าอาจจะแยกคลิปไปครับเดี๋ยวผมจะ
นี่ครับก็ปิดไปด้วย
ทิ้งไว้หลังท้ายๆคลิปนี้นะมันจะเด้งขึ้นมาพอเราดูคลิปนี้ไปถึงตอนท้ายนะครับมันจะเด้งขึ้นมาเป็นคลิปสัมภาษณ์ของ
เนื้อตัวกุมารดอยแล้วกันนะครับปิดไปด้วยเนื้อตัวกุมารดอย นะครับลดน้ำหนักก็ 1.5 นี่ก็ น่าจะผ่าน
กุมารดอยแล้วก็เพชรสุนทรีครับ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้แล้วไปดูอีก2คลิปกันครับ
น่าจะผ่านนะครับก็ฝากเพื่อนๆกด ติดตามนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพจมวยสด .com นะครับ หรือว่าถ้าใครที่ชมนะครับอยู่ทาง YouTube Sor Phattanachai นะครับตอนนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเพื่อถึง 20,000 Subscribe ครับ
มันอยู่ฝั่งนู้นเลยเกียร์ยืนฝั่งหลัง เอาเลย เฮ้ยขอบคุณมากครับ